Good morning. How are you today? How are the children? เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ สวัสดีค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อากาศเย็นนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากๆ เด็กๆ อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับตัวอักษร A นะคะ Let's see ไปดูกันเลยค่ะ Do the children know what this is? เด็กๆ เห็นไหมคะ เด็กๆ รู้จักไหมคะ นี่คือตัวอะไร This is the letter A. นี่คือตัว A นั่นเองนะคะ ตัว A ใหญ่กับตัว A เล็ก เห็นไหมคะ เด็กๆ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย ลองพูดตามครูนะคะ Speak to you พูดตามครูนะคะ A A A เห็นไหมคะ อันนี้คือตัว A นะคะ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูน้อยจะพาเด็กๆ นะคะ ไปเขียนลากเส้นตามรอยประนะคะ ตัว A ใหญ่แล้วก็ A เล็กนะคะ เด็กๆ มองเห็นใบงานหรือยังเอ่ย ใบงานนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ มีตัว A ตัวใหญ่ๆ เห็นไหมคะ แล้วด้านล่างก็จะให้เราเขียนตัว A ใหญ่กับตัว A เล็กนะคะ ตามรอยประนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูน้อยนะคะ จะให้เด็กๆ นะคะ ลากเส้นตามรอยประตัว A นะคะ A ใหญ่กับ A เล็ก มาเริ่มที่ตัว A ก่อนนะคะ A ใหญ่ก่อน เด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ ไปดูแถวที่ 1 นะคะ เด็กๆ เห็นตัวอักษรไหม เห็นลูกศรครูน้อยนะคะ แวบๆ อยู่นั่นนะคะ แถวที่ 1 นะคะ คือตัว A ใหญ่นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆ ลากเส้นเริ่มจากทางด้านซ้ายมือของเด็กๆ นะคะ ให้เด็กๆ ลากเส้นขึ้นไปเลยค่ะ ให้เด็กๆ ลากขึ้นไปนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ลาก แล้วก็ขีดลงมาค่ะ ลากขึ้นไปด้านบนแล้วทีนี้ก็ขีดลงมาด้านล่างนะคะ ทางด้านขวามือเห็นไหมคะ แล้วก็ไปขีดตรงกลาง ตรงกลางนะคะ เห็นไหม เด็กๆ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆ ทำไปเรื่อยๆ เลยจนเสร็จบรรทัดหนึ่งนะคะ จนเสร็จบรรทัดที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นบรรทัดที่ 2 ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ลูกศรครูน้อยกระพริบกระพริบอยู่ก็คือตัว A เล็กนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเริ่มจากด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนตรงนี้ให้โค้งลงมาด้านล่าง แล้วก็มาขีดเป็นเส้นตรงนะคะ เห็นไหมคะ โค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นตรง ตัว A เล็กนะคะ เด็กๆลองทำดูสิคะ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ครูน้อยก็จะให้เด็กๆเห็นตัว A ตัวใหญ่ๆตรงนั้นไหมคะ ตัว A ตัวใหญ่ๆ แต่ครูน้อยไม่ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบแต่ให้เด็กๆระบายสีตัว A ทั้งตัวเลยนะคะ ให้ระบายตัว A ทั้งตัวเลยนะคะ ระบายสีนะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนตามรอยประเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตัว A นะคะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูน้อยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ วันนี้ครูน้อยพาเด็กๆไปรู้จักกับตัวอะไรนะคะ ตัว A เด็กๆลองพูดตามครูน้อยค่ะ A แอะ A แอะ A แอะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้อยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ For today, hello, see you tomorrow. Bye bye.